มาดูข้อที่หนึ่ง ไหม มัตตชโนคาโมเห็นไหม คือบ้านมีชนตายแล้วบ้านมีชน ตายแล้ว อันนี้จะเป็นสมาสอะไร ได้บ้าง ที่จริงแล้วมันควรจะเป็นสัตตมี คือสัตตมีตุริยาธิกรณะโภพิสมาสคือเขียนให้มันได้อย่างนี้ไหมเนี่ย มันคนอะไรสัตตมีผู้ผิด เราเรียนเรื่องตุริยาธิกรณะโภพิสมาสให้เขียนคำนี้มาด้วยคือเวลาไปตอบก็ต้องตอบยาวๆอย่างนี้ คือสัตตมีสัตตมีคือเขียนหน้ากาก เป็นชื่อสมาสให้เขียนเป็นตัวภาษาไทย แล้วอันนี้ ข้างบนเนี่ยสองตัวแรกให้นึกถึงวิสนภบทกรรมฐานสมาสใครจะเป็นมะโตชโนก็ได้ หรือมะตาชนา ก็ได้ก็คือชนทั้งหลายในบ้านใด ตายแล้ว บ้านนั้นชื่อว่ามีชน ตายแล้ว หรือใครอยากจะทำเป็นฉัตถีตุริยาธิกระภูมิสมาส ก็ได้ ถ้าเขาบอกว่าเขาทำเป็นฉัตถีนะทำเป็นฉัตถีแล้วเขาต้องเป็นยัสโสอาจจะแปลว่าชนทั้งหลายของบ้านใดตายแล้วบ้านนั้นชื่อว่ามีชนตายแล้วอย่างนี้ก็ได้ คือแล้วแต่ว่าจะบอกว่าเป็นสมาสอะไรแล้วก็ตั้งวิเคราะห์ให้ถูกจากนั้นไหนที่เป็นสัตตมีอ่ะสัตตมีอ่ะมันสามารถเป็นฉัตถีก็ได้ แล้วแต่เราว่าจะแปล บอกอะไรบอกเป็นวิภัตติไหนก็ต้องวิเคราะห์นั้นให้ถูกแล้วบ้านเป็นบุงลิงก็เป็นยัสโส อันนี้เป็นสัตตมีตุริยาธิกรณะตุสมาสถ้าเกิดเป็น ฉัตถีก็เป็นยัสสโส แล้วแต่ จากนั้นที่ผิดการก็คือ ไอ้ตรงยะตะ บางทีผิดบางทีบอกชื่อสมาธิผิด ต่อมาข้อที่ สองอุปนะโกธากัญญานางสาว น้อยก็มีความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ผมก็บอกด้วยว่าความโกรธทางด้านขวามือเนี่ยความโกรธเป็นลิงอะไร เป็นปุงลิงเห็นไหม ฉะนั้นเมื่อเป็นปุงลิงโกธะก็ไปแจกอย่างปุริสะ มันต้องเป็นโกโทเห็นไหมอุปันโนนั้นสองตัวแรกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ จะต้องประกอบให้ถูก แล้วก็ตัวต่อมาคือยะ ยะ เราบอกว่าเป็นสมาสอะไรเป็นจตุถีเห็นไหมจตุถี ตุริยาธิกรณะอุปสมาส ตรงนี้ก็ต้องประกอบเป็นฉัตถีวิภัตติ ฉัตถีวิภัตติประกอบเป็นอะไร ยสา บางคนเป็น ยสะ บางคนเป็นยายะ อยากถามว่า ตัวที่เป็นยะศัพท์ที่เป็น จตุถีวิภัตติมันมียายะไหม ไม่มียายะมันมีอยู่แค่ตัตยาและปัญจมี แล้วยะสะมันมีอยู่ในถีลิงไหม ไม่มี หนึ่งลิงของยะไม่ได้ บอกชื่อวิภัตติถูกแต่ประกอบยะผิดลิง ส่วนสามก็ต้องตรงกับอัญญบทคือกัญญานางสาวน้อยฉะนั้นสามตัวหลังเนี่ยสามตัวหลังมันต้องเหมือนกัน คือความโกรธเกิดขึ้นแล้วแก่ หญิงสาวใดหญิงสาวนั้นที่มีความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ใครจะบอกเป็นฉัตถีตุรยาธิกรณะปุสมาสอันนี้สามารถเป็นได้ไหม เป็นฉัตถีได้ไหม ได้ ถ้าเราแปลว่าความโกรธของหญิงใดของนางสาวน้อยใดเกิดขึ้นแล้วนางสาวน้อยที่ว่ามีความโกรธเกิดขึ้นแล้ว บอกเป็นวิภัตติอะไรก็ประกอบเป็นวิภัตตินั้นแต่ว่ายะตะขอให้ตรงลิงกับตัวอัญญบทด้วย วิภัตติมันจะไม่ตรงอยู่แล้วเพราะว่ายะมันเป็นได้ทุกวิภัตติแต่ว่าตักษะ เป็นปฐมัยวิภัตติเท่านั้นต้องตรงกับอัญญบทจากนั้นตัวนี้ก็คือเป็นจักตุถีตุริยาทิกรณะพหุปหิสมาเนี่ยเขียนตัวยาวๆนี่ เนี่ย พอจะอ่านได้ไหม อ่านว่าอะไร อันนี้อ่านว่าอะไร
ปัญญา ปัญญา
เอาเราไม่เคยท่องในลักษณะของภูมิสมาส5อย่างกันเลยเหรอ
ตุละ
มีอะไรบ้างหนึ่งตนิยาธิกรณะภูมิสมาชติอุปมาภูมิอามาในพินาธิกรณะภูมิสมาสหบทภูมิสมาอะไร นะบทภูมิสมาพวกนี้เราไม่เคยท่องเลยเหรอทำไมเราจึงเขียนไม่ถูก ไม่ท่อง ท่องอะไรท่องปฏิโมกข์อยู่ครับ ท่องปฏิโมกข์ได้แต่ว่าท่อง บริวิกรไม่ได้ทำได้อย่างนี้ ยืน20 นาที สำหรับท่านไพรัตน์ ยืนในมาผ่านไปนานแล้ว ต่อมา อาคตะภิกขุนะวิหารโร วิหารมีภิกษุมาแล้ว ฉะนั้นต้องมีคำแปลว่ามีเนี่ยเรานึกถึงพระพิสมาได้เลย เป็นพูดคำเป็นคำพูดแบบว่ากลางๆไปก่อนแต่เวลาบอกจริงๆต้องมีตุริยาธิกรณะมาด้วย ฉะนั้นสองตัวแรกคืออาคตะกับภิกขุตัวประกอบเป็นอะไร อันนี้เป็นสมาอะไรก่อนวิหารมีภิกษุมาแล้วเราจะเชื่อมต้นด้วยวิภัตติไหนได้สนิทดี นะ ทุติยา ทุติยาก็ได้ถ้าบอกเป็นทุติยาก็ได้ก็ตรงนี้อาคตะภิกขุจะประกอบเป็นอะไร นึกถึงวิสนะว่าบทกรรมธารยสมา อากโต อากโตภิกขุหรืออากโตภิกขุ ภิกขุ แต่แล้วก็เป็นอากโตภิกขุแต่เกิดเป็นใครเป็นอาคตาต้องภิกขุบางคนเป็นอาคตาภิกขุ นี่คือสิ่งที่ไม่เข้าใจมากเลยอาคตาภิกขุ กลายเป็นว่าอาคตาเป็นผู้วจนะภิกขุเป็นเอกะ ฉะนั้นเมื่อเรานึกถึงเอกะ ก็ต้องเป็นอากโตภิกขุ เมื่อนึกถึงพหุก็เป็นอากตาภิกขุสองตัวแรกเนี่ยประกอบเป็นวจนะอะไรก็ได้ ให้เป็นลิงเดิมของเขาแต่ วิเศษณะต้องผันวจนะให้ตรงด้วย ต้องให้ตรงกันวัวจนะกับวจนะส่วนยะ เราแปลเชื่อมคำอะไรวิพัฒน์ไหนได้เนื้อความสนิทดีก็จะเป็น ตุริยาที่กระทุกสมาธิ วิพัฒน์นั้นอย่างตัวเนี้ยมาแล้วสู่วิหารใด วิหารนั้นชื่อว่า มามีภิกษุมาแล้ว มาเป็นทุติยาตุริยาที่กรณะทุกสมาธิสามารถเป็นวิพัฒน์อื่นได้ไหม มีคนตอบวิพัฒน์อะไรบ้า
กัดยาย
ฮะ ตติยาไม่ได้ มันจะแปลว่าอะไรภิกษุทั้งหลายมาแล้วโดยวิหารใด ใช้วิหารโดยเนี่ยแปลว่าเป็นเครื่องมือเป็นอะไรเนี่ยในการที่จะให้ไป ถึงได้ใช่ไหมคือเขาใช้วิหารนี่เหาะมาใช่ไหม มาแล้วโดยวิหารคือโดยเลยโดยขึ้นวิหารเหาะมาเลยใช่ไหมหรือก็ให้วิหารเดินมา
จากที่ศาลเลย
นึกถึงโดยแล้วก็ไม่ใช้วิหารมันเหาะมาโดยวิหารเลย นะ มาเรียนดิ จากนั้นอีกมาแล้วจากได้ก็คือยสมา ก็คือ ภิกษุทั้งหลายมาแล้วจากวิหารใดวิหารนั้นชื่อว่ามีภิกษุ มาแล้ว แล้วถ้าเกิดใครบอกว่าเป็นปัจจมีตุริยาที่กรณะทุปสมา ก็ต้องใช้เป็นยสมาโสทำไมเป็นโสก็อัญญบทเป็นปุงลิงไงเอกะ ถ้ามาแล้วใน ถ้าใครบอกว่าเป็นสตมีแล้วต้องมีข้อเป็นยสมิงโสเนี่ยผมก็ให้นะ ถ้าใครบอกเป็นวิพัฒน์นี้แล้วประกอบเป็นยะวิพัฒน์ที่ตนเองบอกมาแล้วประกอบได้ถูกก็ให้ ปัญหาคือ ไอ้ยะตาเนี่ยไม่ตรงลิงกันเลยอ่ะ
เออผมเขียนตรงนี้ไหม
ตรงลิงแต่มันแปลว่าโดยไม่ได้ บอกมาแล้วโดยวิหารเอาวิหารตั้งหลังมาเลยเหาะมาใช่ไหมหรือแบกมาเนี่ย
ลอยมายัง
ใช่ มีต้องหลายวิพัฒน์อันนี้เห็นไหมอันนี้ที่ผมไม่เข้าใจว่าผิดก็ได้ไงว่าเรือนมีทารก
รอบ
มีเด็กออกไปแล้ว
ไม่ได้
ใช่ไหม ถ้าออกไปเนี่ย ควรใช้คำว่าออกจาก เห็นไหมตัวนี้ก็บอกกันเลยว่าเด็กนะเป็นลิงอะไรเป็นอะไร เป็นปุงลิง มันควรเป็นอะไร อะไรนิขันโต ภาลกัง เนี่ยผมว่า มันมองไม่เห็นเลยหรือว่านิขันโตทารกังเนี่ยไอตัวหนึ่งสระโอตัวหนึ่งนิกหิต
ตามเขาเนี่ย
ลิงมันเท่ากันเปล่า ฉะนั้นสองตัวแรกของผู้พิสมานเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญว่าต้องนึกถึงวิจนะบทกรรมทานสมาธิให้ได้ก็เป็นทารโก หรือใครจะเป็นทารกาก็ได้นะใครจะเป็นทารกาก็ได้ตัวนี้จะเป็นนิขันตา แล้วก็ยสมาตัง บางคนเป็นยสมาโสทั้งที่อัญญบทคือเคหัง สามตัวสุดท้ายเนี่ย จะต้องมีลิง แล้วก็มีพัดวจนะตรงกันดูที่อัญญบท เป็นสำคัญอัญญบทเป็นลิงอะไรเป็นวจนะอะไรก็สามตัวนี้ตาศัพท์และบทเสด็จต้องประกอบให้เป็นลิงเหมือนกับ อัญญบท จากนั้นตัวนี้เป็นอะไรอันนี้ถ้าบอกว่าเป็นยสมาตังเนี่ยอันนี้เป็นชื่อว่าสมาอะไร มันจะมี
จะมี
อาจจะมี
อะไร
ตุลยะ
ตุนใน
ตัวระยาที่การนะ
ตุลยะ
ชื่อสมาสยังบอกไม่ถูกเลยเนี่ยแล้วจะเขียนอะไรได้
นะเอา
มันจะมีตุลยะ
ปัญจะมีเขียนมากาศด้วยบางคนเขียนทั้งจุดทั้งภาษาไทยผสมกัน ทั้งบาลีทั้งภาษาไทยผสมกันก็จะตรวจยังไงดี มันต้องตอบอย่างไรมันต้องบอกเป็นภาษาไทยดีเป็นปัญจมีตุริยาธิกระทุกสมาส
เลย
อันนี้แค่สมาสเดียวนะ
เลย
ต่อมาภิกษุมีธรรมมันเห็นแล้ว อันนี้น่าจะมีคนถูกเยอะอยู่ เป็นสมาสอะไร
เนี่ยตอนอันไหนเป็นตัดยาวผมไปเขียนเป็นตุ๊กยาวเลย แต่แล้วซึ่งในจานไม่ได้
นะ มันเป็นตาปัจจัยตาปัจจัยถ้าเป็นสักกรรมธาตุมันจะมีรูปเป็นกรรมวาจกฉะนั้นเนี่ยยะโดยมากเขาจะประกอบเป็นตยายิพัฒน์ฉะนั้นตัวเนี้ย
ที่สำคัญ
ถ้าเห็น ตัว ที่อยู่หน้าเนี่ย คือสมมติว่าเป็นผู้สมาธิแล้วมีพวก ศัพท์ที่ประกอบด้วยตาปัจจัยอยู่หน้าแล้วมีรูปเป็นกรรมวาจกบอกเลยเป็นตอ เป็นตติยาตุริยาธิกระวิสมาส เห็นไหมใช่ทิฏโถธัมโมธรรมเป็นปุงลิงก็เป็นทิฏโถธัมโมยีนโสทิฏโถธัมโมภิกขุ ธรรม อันภิกษุใดเห็นแล้วเห็นไหมเวลาถ้าเป็นตยาพัฒน์เนี่ยเราจะแปลจากธรรมก่อนแล้วก็แปลยะตัวนี้เหมือนตัวเป็นอนาพิตาในตัวตับปัจจัยที่เป็นวิจนะของตัวข้างหน้า ธรรมอัน ภิกษุใดเห็นแล้วภิกษุนั้นชื่อว่ามีธรรมอันเห็นแล้วก็เป็นตติยาตุริยาธิกระพุสมาส แล้วก็มาดูสมาสท้อง อุบาสกมีศีลห้าอัน สมาทานแล้ว
จาอยู่ไร
ใครที่ไม่มาเนี่ยมองออกไหมเป็นสมาอะไรมีอะไรเป็นท้องอย่างท่านพร้อมพันมองออกไหม เป็นสมาอะไรมีอะไรเป็นท้อง
เออ มีใครครับ
ตอบเร็วๆสิ
พิยา
โอเคผ่านไปคนนี้ไม่ได้แล้ว
ใคร ใครตัดใคร
นะ
ท้องอ่ะ
มันเป็นทุติยามันมีตัวไหนแปลว่าซึ่งบ้างไงจะเป็นทุติยาไง
เขาไม่ใช่สัตยาพี่
ไม่ได้
เขาตัดท้องไงท้องอ่ะท้อง
เข้าใจเรื่องพหุสมาสไหมท่านพร้อมพัน
ท้อง
สมัคร
ผู้สมาสสมาสที่ไรเรียกว่าผู้ปิสมาส นั่นก็ไม่ได้ แล้วใครตอบได้บ้างอะไรเรียกว่าผู้สมาส นะ ท่านตอบเพศ อะไรเรียกว่าผู้ปิสมาสนะ
แล้วมามี
สมาธิที่มีข้าวเปลือกมาก
อื่นเป็นประธานเรียกว่า
อ๋อนึกว่าสมาธิมีข้าวเปลือกมาก
เนี่ย
ฉะนั้นอันนี้คือผู้มีศีลห้าอันสมาทานแล้วนะมีคำว่ามีเมื่อไหร่เนี่ยนึกถึงผู้ปิสมาสเราก็จะแยกสมาธิหน้ากับออกไปก่อนเพื่อไปทำเป็นผู้สมาธิทีหลังส่วนศีลห้า ปกติสังขยา1 ถึง 98นำหน้านำมานามเนี่ยก็คือเป็น ทิกุสมาส อันนี้เราจะตั้งเป็นทิกุสมาสแบบสมาหาระหรืออสมาหาระมันก็แล้วแต่เรา เนี่ยปัญจศีลานิปัญจศีลังก็อทิคุ ถ้าเกิดปัญจศีลานิปัญจศีลังก็เป็นสอทิคุได้สองอย่าง ถ้าเราอทิคุมาก็ต้องเป็นสมาธินานิปัญจศีลานิเพราะว่าสมาธินะตัวนี้เป็นตาปัจจัยมันต้องแจกลิงก์ให้ตรงกับตัวประธานก็คือสมาธินานิปัญจศีลานิแต่ถ้าเกิดใครเป็นสอทิคุมาคือปัญจศีลังตัวนี้ก็จะเป็นสมาธินัง ปัญจศีลัง จากนั้นข้างบนเป็นอะไรมาก่อนข้างล่างก็คือต้องผันตามมาไม่ใช่ข้างบนประกอบอีกอย่างหนึ่งข้างล่างประกอบอีกอย่างหนึ่ง คือมันไม่ค่อยตามสมาธิกันไปเรื่อยแปลว่ามันจะมีตัวที่ไม่เหมือนกันมัน ไม่น่าจะใช่แล้ว ข้างบนเป็นอะไรข้างล่างก็ประกอบให้เป็นอย่างเดียวกันข้างบนเป็นเอกะ เป็นลิงอะไรข้างบนเป็นลิงอะไรข้างล่างก็เป็นลิงนั้นตามมาด้วยเป็นเอกะให้เป็นเอกะมาด้วย แล้วก็สมาทานแล้วก็ นี่คือผู้มี จากนั้นบอกแล้วว่าถ้าตัวที่อยู่ด้านหน้าของผู้พิสมาสมีรูปเป็นอะไร ตามปัจจัยที่เป็น
ใจ
กรรมวจกโดยมากมันจะเป็น อะไรต่อตุนก็คือตยาตุริยาที่กำลังพิสมาส เราก็ใช้เยนะโสทำไมใช้เยนะโส ก็เพราะว่าอัญญบทมันคือบาสโก เยนะ ตรงเนี้ยตรงยะศัพท์ยะศัพท์เป็นได้กี่วิภัตติ
สาม
ยะศัพท์เป็นได้กี่วิภัตติตรงนี้
มันไม่ใช่ลิงเหรอลิงก็บริ
เจ็ด หกเจ็ด
นะ
ร้อยเจ็ดโอ้
มีอะไรบ้าง ทุติยา
ยา
จนถึงสัตมีเห็นไหม ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นได้ทุกวิภัตติ แต่ว่าไอ้ตาศัพท์เป็นได้แค่วิภัตติเดียวคือเป็นปัทมาวิภัตติ แต่ว่าจะเป็น เอกะหรือพหุก็ได้แล้วก็ลิงก็เหมือนอัญญบท เห็นไหมก็เป็นโสสมาธินะปัจจสีโลบาสโกเห็นไหมตอนแรกมันเป็นศีลานี่แต่ว่าเมื่อสนิทเป็นบทสมาสมันต้องเป็น ศีละก่อนแล้วก็เป็นสีโลให้เหมือนอัญญบท อันนี้เป็นสมาสอะไรมีอะไรเป็นท้อง
มาหาอันนี้
เป็นตติยา อสมาระที่คุสมาปิดท้องแต่เกิดตรงนี้เป็นปัญจศีลังเป็นปัญจศีลังแล้วก็เป็นสมาธินังก็เป็นปัญจศีลังตัวนี้ก็แปลว่ามี
สมาหาระ
สมาหาระที่คุสมาเป็นท้องเห็นไหม <coughs> ทำให้มันถูกอ่ะมันทำได้ต้องหลายวิธี แต่
มันไม่ถูก
ฉะนั้นถ้า ออก เข้าเป็นสมาธิเนี่ย วิเคราะห์ไปเถอะสองตัวแรกเนี่ยพยายามเอาสองตัวแรกนี่ให้ถูกก่อน ไอ้ส่วนยะตะเนี่ย มันเป็นวิภัตติอะไรก็ช่างมัน ยะเป็นวิภัตติอะไร ใส่ไปเลยถ้าไม่ได้แต่ ตรงตะ พยายามทำให้ถูก คือถ้าอัญญบทเป็นปุงลิงก็เป็นโส ถ้าเป็นพหุก็เป็นเตถ้าอัญญบทเป็นทีลิงก็เป็นสาถ้าไอทีลิงพหุก็เป็นตาถ้าอัญญบทเป็นอะไรเป็นตังก็ เป็นนี้เป็นน้ำปูสลิงก็เป็นตัง ถ้าเป็นน้ำปูสลิงปูจนะก็เป็นตานี่ก็ใส่ถูก อันสุดท้าย พระเถระผู้มีลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้เป็นสมาธิอะไรมีอะไรเป็นท้องท่านพระนายทำได้ไหม ฮะ ไม่ได้ ไวยากรณ์นะไวยากรณ์นี่แค่ท้องเดียวนะ อ้าวทำไมถ้าอำนวยยังทำได้เลยเนี่ย นะอะไรนะถ้าอำนวย ลาภสักการังถ้าเป็นลาภสักการังไง โอ้สุดยอด
ยอดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นสักการังนี่ก็คือเป็น <coughs> สอทวัต เขาเป็นอทวันถ้าเป็นอทวันข้างล่างจะเป็นไงต่อ
ต่อเลยไม่
เป็นอทวันนะมันเป็นสอทวัน เป็นไร
เบอร์
ประยุกต์ใช้สิ ก็มาสิลาภสักการาแล้วประยุกต์ใช้แล้วอุปันนะข้างหน้าเป็นอะไร เอาพูดทั้งสมาธิ อุปนาแล้วอะไร แล้วยะอะไร ยะ อุปนะลาภสักกโลเทโล ใช่ไหมอันแรกก็คือลาภด้วยสักการะด้วยที่ว่าลาภและสักการะทั้งหลายถ้าเกิดใครเป็นสอทวันก็เป็นสักการัง ถ้าเกิดใครเป็นสอทวันข้างล่างก็เป็นอุปนังลาภสักการังถ้าเกิดเป็นอก็ทำไมจึงเป็นลาภสักกโลไม่ได้เห็นบางคนเขียนลาภสักกโลมาทำไมเป็นลาภสักกโลไม่ได้ คือถ้ามันเป็นอทวันเนี่ยหมายความว่ามันต้องเป็นพหุวจนะเท่านั้น ฉะนั้นตามลิงตัวสุดท้ายถ้าตรงนี้เป็นอีกเป็นนปุงสกลิงเห็นไหมสมมตินะมันก็เป็นสกาลานิเห็นไหม แต่เกิดเป็นสอทวันแล้วก็บังคับให้เป็นนปุงทั้งคือเป็นลาภสกลังฉะนั้นมันจะเป็นลาภสกโลไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่ถูกต้อง
นั่นคือ
ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น อะไรอันนี้บอกว่าเป็นจอใช่ไหมก็เป็นจตุถีตุริยาธิกระพุสมาสมีอัสมาหาระทวันทวสมาสเป็นท้องหรือใครจะบอกเป็นสอทวันทวสมาส ก็ได้ คือสมหาระทวันทวสมาส ตรงเนี้ย ถึงใครจะตอบเป็นฉัตถีตุริยาธิกระพุสมาสมันก็ถือว่าถูกนะ มันอยู่ที่เราแปลว่าลาภและสักการะทั้งหลายของพระเถระใดเกิดขึ้นแล้ว